อย่ามาซึ้งกลางงานอย่างนี้สิ ถ้าน้ำตาหลงน้ำตาไหลมาจะว่ายังไง ฮะ ไม่อยากจะบอกนะครับว่าเดี๋ยวนี้เล่นละครเนี่ยเขาเล่นฉากร้องห้องร้องไห้แล้วนะครับเดี๋ยวนี้นะครับ อยากให้รอดูกันนะครับ อะไร love scene ก็มี ขอแค่อย่าอิจฉาน้องเกรซละกันนะครับ love scene เมื่อวานถ่ายเพิ่งถ่ายไปเมื่อวาน เพิ่งถ่ายไปเมื่อวาน อะไรครับ หยุดเลยเดี๋ยวไล่ลงไปนอนใต้แพเลยเนี่ย ต้องขอโทษประชาชนที่ไม่ได้ใส่เสื้อเขียวมากจริงๆนะครับเพราะว่าเรื่องเหล่านี้พวกเรารู้กันแค่สองคน อะไร ไปดูหรือยังครับคอนเสิร์ตพี่บี้ดูหรือยังครับ ดูวันไหนดูวันนี้ใช่ไหมครับ ฮะ นี่ดูวันไหนเหรอ ไม่บอก อะไร เดี๋ยวดูวันไหนก็เห็นวันนั้นแหละ นั่นแหละก็นะครับคอนเสิร์ตพี่บี้ก็จัดนะครับก็แบบว่าดูยิ่งใหญ่อลังการเนาะนี่ก็ยังไม่เคยเห็นหรอกว่ามันเป็นยังไงนะครับเห็นแต่คนที่ไปเป็นแขกรับเชิญในคอนเสิร์ตนะครับ คือไม่ได้พูดให้จ้องให้จิ้นอะไรแต่ว่า จะเล่าให้ฟังว่า ก็เห็นเขากลับบ้านมาเหนื่อยๆเขาก็จะมาเล่า คือแค่จะเล่าให้ฟังว่าเห็นเขากลับบ้านมาเหนื่อยๆก็กลับบ้านดึกอะไรเงี้ยก็เห็นซ้อมคอนเสิร์ตหนักก็คิดว่าคอนเสิร์ตต้องแบบว่าดูยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนเลยมีเห็นเขาแบบว่ามีโต้งมีเต้นเราก็เต้นให้ดูว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ย เขาเต้นเขาบอกเขาเต้นไม่ค่อยได้อะไรอย่างงี้แล้วก็มีหน้าที่หาน้ำหวงน้ำหวานให้เขากินไปให้ชื่นใจ เป็นหน้าคนทำหน้าที่น้องที่ดี อะไร นั่นแหละครับ ต้องขอบคุณเมืองไทยประกันชีวิตมากจริงๆนะครับ <laughs> เดี๋ยวมันไม่ออกจากเรื่องนี้ต้องขอบคุณเมืองไทยประกันชีวิตมากจริงที่แบบว่านำพาให้เรามาเจอกันในวันนี้นะครับ ใช่ <laughs> นะครับ บางทีนี่ก็รู้สึกไปลำบากไปไม่ถูกทางนะครับ เนาะนะครับก็นะครับ นั่นไงลืมเลย ก็จะบอกว่านี่ตอนแรกตอนมาตอนแรกจะสังเกตพี่แนนอยู่ไหนครับดูจากสภาพพี่แนนแล้วนะครับ เป็น AR ที่หล่อที่สุดในประเทศไทยตอนนี้นะครับ ตอนแรกนี่แบบว่าสังเกตว่าวันนี้พี่แนนแต่งตัวเบาทุกคน อาจจะบอกว่าเป็นไปไม่ได้ คือริทรู้สึกผิดมากจริงนะครับเมื่อคืนนี้ก่อนที่จะเตรียมชุดมางานเมืองไทยประกันชีวิตนะครับคือทุกคนก็จะแบบว่าทุกทีที่มาจะเห็นว่าแบบจะใส่ชุดชมพูไปหมดเลยอะไรอย่างนี้ริทก็นั่งพินิจพิจารณาเมื่อคืนทั้งคืนพี่แนนไม่ได้มาจัดชุดให้ปกติพี่แนนจะมาจัดชุดให้นะครับ นี่ก็แบบพินิจพิจารณา ดึงชมพูนู่นออกมาชมพูนี่ออกมาวูหลายหลายอันหลายชิ้นมาก ปรากฏว่า match กัน mix กันไม่ได้ หา reference แล้วเข้าเน็ตเปิดดูเต็มที่มาก เต็มที่มากจริง ไม่ได้จริง กลางคืนนั้นจัดชุดไม่ได้ครับตัดสินใจได้ตอนเช้ามีแค่เสื้อตัวนี้กับหูกระต่าย เหลือบไปเห็นว่ามีสีชมพูอันนี้ก็เลย ใครก็ไม่รู้ให้มาอะไรอย่างเงี้ย ก็เขียวๆในนี้แหละ นั่นแหละก็เลยก็เอ๊ะมันเข้ากันดีก็เลยได้ลองเอามาใส่ดูปรากฏว่าใส่มาในงานเจอหน้าพี่แนนปั๊บนะครับ พี่แนนบอกว่า ไม่เข้าก็เลยถอดอันนี้ให้ริทใส่ทันทีเลย นะฮะ ขอบคุณมากจริงเอาก็ตอนแรกเราจะใส่เบาๆมาขาวกับชมพูแต่ว่าชมพูมันน้อยไปเราก็เห็นว่าไม่เป็นไรหรอกถึงแม้ว่าชมพูจะมีแค่นี้แต่ว่าในใจเราเป็นชมพูเมืองไทยประกันชีวิตเต็มที่นะครับ เขาก็คงไม่ว่าอะไร คือบอกแล้วว่าริทไม่ใช่คนเลียแข้งเลียขาคนนะครับ อย่ามาว่าริทอย่างนี้นะครับ เหนื่อยอะไรครับ ยิมโบมาผูกกันได้ไหม ล้อเล่น พี่เนนผ่านไปกี่นาทีแล้วครับ ได้ใช่ไหมโอเค เอาเป็นว่าเราตัดบทไปฟังเพลงกันดีกว่านะครับ ก็ขอคอครับ